<laughs> เอาสิ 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 ไอ้พวกทำคอนเทนต์ต้องโดน ไม่มีมาไหมมีมาไหมมีมาไหม ไม่มา ทุบทุบทุบ พี่เบลทุบทุบ น้อยเนี่ยชุดสวย ชุดสวย โอ้ย ถือ อย่างนี้ก็ลำบากอะสิ กระดกกระดกกระดก โอ้ยกระดก แล้วไอ้สามตัวนั้นไปอยู่ด้วยกันทำไมด้วย อะไรอยู่วะ นี่แล้วมาอยู่เฝ้าหนุ่มๆเนี่ยฮะ ทำไมมาอยู่เฝ้าหนุ่มๆกันนะเอ้ยไอชิบหายแล้วมาพอดี <laughs> อยู่ตรงหน้า สวัสดีโอ้โหใช้เปลืองด้วย มาชอบไม้อยู่ชอบไม้อยู่ไม้ไม่มีหมวก ว้าวว้าวเลือดเลือดเลือด ลงไปซีดจ้ะลงไปซีดซะ ยังก็ต้องชุบได้อยู่ดีแหละ ใช้ซะ แม่มองไม่เห็น อุ้ยไปไกลจังวะ ไม่เอาไม่ซีดไม่เอาไม่ซีด ไม่เอาไม่ น้องขี้เสพไม่เสพไม่เสพได้ไหม ไม่เสพนะโอเคนะ สาวส่งสาวสาวมาชงฉีดยาได้ยังไง โอ้ บ้าเลยมันเล่นอะไรกันนี่แม่งทำคอนเทนต์มั้ยเนี่ยเอ้ยพวกเว้ย หวัดดีหวัดดี เอาเชี่ยสับสน สับสน สับสนได้ยังไง หลบอะหลบอะ ว่าไงอะหลบอะ ลงไป ลงไปดิก็ลงไปดิ เอาแบบทั่วทั่ว ลุ้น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  อ่ะหนึ่งทีอ่ะอยากได้ก็เอาไปหนึ่งดอก อยากได้ก็จัดไปหนึ่งดอก อยากได้ก็จัดมาดอกหนึ่งหลบ <laughs> เอาสิเอาสิ เอาสิ ไอ้พวกทำคอนเทนต์ต้องโดนดี เฮ้ย ไอ้เหี้ยหลง <laughs> โดนหลอกหลงอ้าวเฮ้ยหายจากหน้าจอกูไปเลย อยู่ดี <laughs> ไปแล้ว แวะอุ้ย เกิดอะไรขึ้น อ้าวตกไปตาย